ระวังเงินสดในมือคุณกำลังเสี่ยงในการด้อยค่านะครับ ใครคิดว่าวิกฤตเนี่ยถือเงินสดแล้วดีและปลอดภัยต้องคิดใหม่นะครับ นี่คือบทวิเคราะห์และมุมมองหนึ่งของนักลงทุนระดับโลกเรดิโอและผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับ ผมคิมครับ คุณอยู่ช่อง Kim Property Live นะที่มาพูดคุยกันถึงการเงินการลงทุนแล้วก็เศรษฐกิจไปด้วยกันนะครับ ในคลิปนี้ผมเอามุมมองหนึ่งครับของนายชื่อว่าเรดิโอนะฮะซึ่งเขาเนี่ยเป็นนักลงทุนระดับโลกเลยนะครับ มีความมั่งคั่งเป็นอันดับ 47 ของโลกและเป็นผู้จัดการกองทุน hedge fund ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้ฮะแล้วก็ถ้าเขาพูดอะไรเนี่ยทุกคนจะเงี่ยงหูจับหูจับตาฟังเขาเลยนะครับ ซึ่งบทความที่ผมเอามาพูดถึงเนี่ยเป็นบทความหนึ่งนะครับที่อยู่ในเว็บไซต์ Principal ของเขานะครับ ซึ่งมีความยาวแบบมหาศาลมากแบบ โอ้มหาศาลจริงๆนะครับ ซึ่งผมมาสรุปให้ฟังว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยเรกำลังมองอะไรอยู่และเงินที่คุณคิดว่าปลอดภัยเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ซึ่งหัวข้อในวันนี้เนี่ยเรจะพูดถึงตัว currency หรือตัวเงินตราหรือเงินสดที่เราถือกันก็ตามอาจจะอยู่ในธนาคารอาจจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยครับว่าในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตเนี่ยเฮ้ยมันยังอยู่หรือเปล่า หรือว่ามีการด้อยค่าเสื่อมค่ายังไงและวิธีที่รัฐบาลหรือธนาคารกลางเนี่ยแก้ปัญหาเรื่องหนี้เนี่ยเขาทำกันอย่างไรเนี่ยเพื่อให้คนเห็นมุมมองในการเกิดlong term debt cycle หรือว่าจากหนี้สินระยะยาวเนี่ยที่ใกล้ถึงเข้ามาแล้วครับซึ่งบทความนี้ของเรในชื่อว่า The Changing Value of Money นะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของมูลค่าของเงินนั่นเองนะครับซึ่งในบทนี้ครับเรจะนำพาทุกคนไปดูเหตุการณ์ต่างๆในอดีตนะครับที่เกิดการลดทอนด้อยค่าของเงินนะครับเช่นการเกิดสงครามโลกการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของโลกครับซึ่งเขาบอกว่าโลกตอนนี้เนี่ยเข้าสู่วัฏจักรที่เรียกว่า long term debt cycle หรือว่าจากหนี้ระยะยาวที่มาบรรจบครับดอกเบี้ยเนี่ยเข้าใกล้ศูนย์การพิมพ์เงินเนี่ยแหลกลายมหาศาลและมีปริมาณหนี้ที่สูงอีกด้วยครับซึ่งบทสรุปของการพิมพ์เงินเนี่ยครับหรือว่าการสร้างหนี้มหาศาลเนี่ยเรตั้งคำถามว่าเฮ้ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับของ reserve currency หรือเงินทุนสำรองได้หรือเปล่านะครับซึ่งเราจะมาค้นหาด้วยกันในบทความนี้กันครับหัวข้อที่1ครับเรพูดว่าการพิมพ์เงินหรือการลดมูลค่าเงินเนี่ยนะครับมันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วครับในการแก้ไขปัญหาหนี้สินนะครับคนส่วนใหญ่นะครับคิดว่าการถือเงินสดในช่วงวิกฤตเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ควรทำนะครับเรบอกเอาจริงๆเนี่ยไม่มันไม่ใช่นะครับเพราะว่าการที่เวลาที่มีหนี้มหาศาลการที่ออกพันธบัตรเอง หรือการสร้างเงินออกมาเองเนี่ยนะครับมันจะทำให้การเสื่อมค่าของเงินเนี่ยเกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นวิธีที่ดีมากๆในการลดหนี้ของเขาเมื่อเขามีหนี้เยอะการเสื่อมค่าของ currency ครับปุ๊บมันให้ภาระเขาเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งในปกติของรัฐบาลเนี่ยที่เขาจะทำการลดหนี้ของเขาเนี่ยมีอยู่ 4 วิธีด้วยกันนะครับ1ครับก็คือการรัดเข็มขัดนั่นเองครับลดรายจ่ายนะครับ spending less ครับจ่ายให้น้อยลงรัดเข็มขัดครับ2ครับนั่นคือการ debt default หรือว่าการเบี้ยวหนี้นั่นเองครับเบี้ยวหนี้แล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้ใหม่นะครับโอ้แก้หนี้ด้วยกันเบี้ยวหนี้โอเคก็ตรงตรงมาดีนะครับ3นะครับนั่นคือการโยกย้ายเงินของคนที่แบบรวยมีมากเกินพออะไรเงี้ยให้กับคนที่แบบมีน้อยเกินความจำเป็นนะแบบมีไม่พอใช้ครับหรืออีกอย่างหนึ่งเรื่องการเก็บภาษีนั่นเองครับและข้อ4ครับก็คือการพิมพ์เงินนะครับแล้วก็ทำให้เงินมันด้อยค่าลงไปเรื่อยๆครับหากดูภาพรวมเนี่ยการแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินเนี่ยมันก็มีทางเลือกไม่เยอะนะครับจริงการรัดเข็มขัดหรือใช้จ่ายให้น้อยลงเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่คนหลายคนเขาทำกันเนาะหรือว่า การปรับโครงสร้างหนี้ผิดนัดชำระ default การยึดทรัพย์อะไรมันก็เป็นเรื่องปกติครับแต่หากเรามาดูลึกซึ้งลงไปเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยการรัดเข็มขัดใช้จ่ายน้อยลงเนี่ยเอ้ยมันเจ็บปวดนะเหมือนง่ายนะแต่มันเจ็บปวดมันแบบโอ้โหมันเกิดความตึงเครียดมันเกิดความไม่ไว้วางใจเองหรือมันเกิดความประท้วงเองต่างๆนานานะครับคือขาดแคลนนะครับสองการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยมันก็ทำให้การเกิดการย้ายโยกย้ายเงินโยกย้ายทรัพย์สินของคนบางคนไปอีกคนหนึ่งคนเช่นคุณโดนยึดทรัพย์นะครับคุณโดนเอาของของคุณไปทรัพย์สินคุณไปที่ดินคุณไปมันก็เจ็บปวดไม่แพ้กันครับจริงๆเนี่ยการขึ้นภาษีเนี่ยมันก็ดู make sense ดีเพราะคนรวยมีเงินเยอะเกินไปก็แบ่งให้คนจนบ้างเก็บภาษีช่วยประชาติบ้างอะไรเงี้ยแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับส่วนใหญ่กฎหมายนะกฎหมายภาษีต่างๆก็ถูกออกแบบโดยคนรวยหรือคนกลุ่มชนชั้นนำครับดังนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ออกกฎหมายให้ตัวเองเดือดร้อนหรือตัวเองเสียสิทธิประโยชน์อยู่แล้วถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยมันเลยไปออกที่ข้อสุดท้ายนี่คือการพิมพ์เงินการลดค่าของเงินนั่นเองครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องตลกนิดนึงนะครับคือเรย์บอกนะครับว่าเวลาที่เขาพิมพ์เงินหรืออัดฉีดหรือเพิ่มปริมาณเงินเนี่ยประชาชนจะไม่ค่อยบ่นเท่าไหร่นะครับลองนึกภาพนะวันนี้รัฐบาลพิมพ์เงินขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ทำการแจกจ่ายเงินให้ประชาชนนะครับมีเงินอุดหนุนนะให้คนไปช้อปปิ้งต่างๆนะแจกเงินช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับคนก็ไม่ค่อยบ่นอ่ะแถมจะบ่นว่าแจกน้อยไปซะด้วยซ้ำนะครับซึ่งที่มาของเงินนั้นนั่นคือการพิมพ์เงินเข้ามานั่นเองครับซึ่งเนี่ยก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าเวลาที่คนเกิดวิกฤตเศรษฐกิจฝืดเคืองเนี่ยนะครับก็อยากจะเรียกร้องให้รัฐบาลพิมพ์เงินช่วยเหลืออุ้มชูเขามากๆนะครับซึ่งกลับกันครับลองนึกภาพดิถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยจะแก้ปัญหาในการรัดเข็มขัดอ่ะโอ้โหขนาดแจกเงินเท่านี้ยังบ่นว่าแจกน้อยไปแต่ถ้ารัดเข็มขัดล่ะเพิ่มภาษีล่ะมันจะหน้าตาเป็นอย่างไรนึกภาพออกใช่ไหมครับเลยบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยสนใจเรื่องของการพิมพ์เงินครับเพราะว่าอะไรฮะเขาไม่ค่อยแคร์ซ้ำว่า currency ของเขามันจะมีความเสี่ยงอะไรบ้างนะครับคือตัวเงินเนี่ยถึงจะบอกว่ามันด้อยค่าลงก็จริงนะแต่คุณต้องยอมรับว่ามันก็คือ100เท่าเดิมเช่นคุณมีเงิน100บาทมันก็คือ100บาทเท่าเดิมนะแต่เขาจะไปแคร์ว่าทรัพย์สินของเขาเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงมากกว่านะครับลองนึกภาพเล่นๆครับว่าเงินคุณด้อยค่าลงกับหุ้นของคุณทรัพย์สินของคุณที่ดินคุณมันราคาร่วงลงล่ะทุกคนเนี่ยผู้คนจะไปสนใจเรื่องของราคาในตลาดหุ้นที่ร่วงลงมากกว่าหรือทรัพย์สินเขาหายไปมากกว่าแทนที่เงินมูลค่าลดน้อยลงครับซึ่งนี่เลยบอกเป็นสิ่งที่น่าแปลกนะครับเพราะว่าถ้าเอาจริงๆเนี่ยถ้าคุณคิดว่าเงินก็คือสมบัติหรือทรัพย์สินคุณเหมือนกันเนี่ยการที่เงินของคุณด้อยค่าลงเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกันกับการที่หุ้นของคุณหรือที่ดินของคุณผลการบริษัทของคุณมันด้อยค่าลงมันเป็นหน้าตาเดียวกันแต่คนกลับเมินเฉยกับมันนะครับเรย์บอกให้เราย้อนกลับไปดูในอดีตนะครับจากในปี 1700 เนี่ยมีสกุลเงินในโลกอยู่ประมาณ 750 สกุลเงินนะครับปัจจุบันเนี่ยเหลือเพียงแค่ 20% เท่านั้นเองจาก700นั้นเหลือแค่ประมาณ 20% นะครับก็คือเท่าไหร่140 กว่าสกุลถูกไหมฮะและทุกสกุลทั้งหมดเนี่ยต่างมีมูลค่าที่ลดน้อยลงหรือด้อยค่าลงไปนะครับซึ่งในปี 1850 เนี่ยเงินตราสกุลสำคัญของโลกเนี่ยไม่เหมือนในปัจจุบันนี้เลยนะครับมันก็จะมีอะไรอะดอลลาร์ปอนด์สวิสฟรังถูกไหมฮะตอนนี้ยังอยู่นะครับแต่ว่าเงินหลายอันเนี่ยมันก็หายไปแล้วตายไปเช่นเงินของเยอรมนีอย่างเงี้ยครับเงินของเยอรมันเนี่ยมีหลายสกุลมากเช่นตัวอะไรไกเดนนะครับหรือว่าทาเลอร์เนี่ยฮะก็หายไปแล้วหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ไม่ใช่สกุลเงินเยนนะแต่เป็นเงินที่เรียกว่าเรียลอะไรอย่างเงี้ยครับโกบันเนี่ยนะฮะรวมทั้งถึงอิตาลีครับมีเงินสกุลกว่า6สกุลในประเทศที่เคยหายไปแล้วสเปนต่างๆจีนเองก็เหมือนกันครับและคำถามก็คือว่าเฮ้ยแล้วเขาจะด้อยค่าเงินไปทำไม เพื่ออะไรเนี่ยฮะคำตอบง่ายๆก็คือเรื่องของการต่อสู้กับหนี้นั่นเองนะครับต้องยอมรับก่อนนะครับว่าเวลาที่เกิดเงินเฟ้อหรือแม้กระทั่งเกิดการด้อยค่าของเงินเนี่ยหนี้เขาหายไปด้วยครับอาจจะหายไปจากการแพ้สงครามหรือว่า hyperinflation ต่างๆที่เคยเกิดขึ้นซึ่งการเกิดเงินเฟ้อหรือ hyperinflation เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับแต่ถ้าพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยการที่มีปริมาณเงินที่เพิ่มมากขึ้นอัดฉีดเงินที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจมันหมุนด้วยครับเพราะว่าเงินมันด้อยค่าถูกไหมคนต้องรีบจับจ่ายเข้าไปเพื่อให้เศรษฐกิจมันขับเคลื่อนต่อไปได้หนี้สินเขาก็ลดลงด้วยครับเมื่อหนี้สินลดลงเองก็ตามหรือแม้กระทั่งราคาสินค้าเองสูงก็ตามจากเงินเฟ้อเนี่ยทำให้ผลประกอบการของบริษัทต่างๆมันดูฟูสภาพฟูฟ่อนขึ้นด้วยเฮ้ยโดยภาพรวมเนี่ยมันก็ดูรู้สึกว่าเอ้ยเศรษฐกิจมันฟื้นแล้วเย่มันดีแล้วนะครับแต่จริงที่หุ้นขึ้นราคาสินค้าขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยมันมาจาก มูลค่าของเงินมันลดลงนะฮะในทางกลับกันนะครับเงินสดของคุณมีเท่าเดิมแต่ว่ามูลค่ามันลดลงนั้นเนี่ยถ้าเทียบถึงผลตอบแทนที่แท้จริงแล้วเนี่ยเฮ้ยมันก็จะติดลบนะครับดังนั้นนักลงทุนหลายๆคนเนี่ยจึงเอาเงินตรงนี้เนี่ยนะครับไปซื้อทรัพย์สินบางอย่างที่มันสามารถรักษามูลค่าได้อย่างเช่นเป็นหุ้นปันผลแกร่ง VI พื้นฐานดีหรือไม่ก็เป็นทองคำเองก็ตามครับซึ่งเลนะครับอธิบายการด้อยค่าของเงินนะครับโดยการเปรียบเทียบกับราคาทองคำนะฮะและบทความนี้ก็ยังเปรียบเทียบไปถึงพวก CPI หรือว่าดัชนีราคาสินค้านั่นเองครับจากการที่เราเห็นในรูปเนี่ยนะครับมันก็คือเป็นเงินสกุลหลักของโลกนะฮะที่เป็น reserve currency แล้วก็ vs ด้วยทองคำนะหรือเปรียบเทียบกับทองคำนั่นเองว่ามูลค่ามันหายไปมากน้อยเท่าไหร่นะครับซึ่งจะมี 3 สกุลด้วยกันนั่นคือ 1 ของเนเธอร์แลนด์นะครับก็คือดัตช์นั่นเองกิลเดอร์นะครับ2ครับของอังกฤษนะครับปอนด์สเตอร์ลิงนะครับ3ก็คือ USA หรืออเมริกานั่นเองนะครับคุณจะเห็นภาพว่านะฮะในช่วงเวลาหนึ่งๆเนี่ยที่มีการเสื่อมค่าของเงินอย่างรวดเร็วเนี่ยมันเป็นช่วงที่เกิดอีเวนต์เนี่ยนะครับคือมันไม่ได้แบบค่อยๆด้อยค่านะแต่มันจะแบบฮวบเลยเวลาเกิดอีเวนต์หลักๆใหญ่ๆครับอันเช่นตอนที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับ collapse เนี่ยนะครับ Bank of Amsterdam collapse เนี่ยนะครับมันก็ทำให้ค่าเงินเขาเนี่ยร่วงฮวบเลยนะครับหรืออเมริกาเองก็ตามที่เกิดในช่วงสงครามโลกนะครับ Civil War เนี่ยสงครามกลางเมืองที่เกิดอับราฮัมลินคอล์นเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งนโปเลียน War อะไรเนี่ยของอังกฤษเนี่ยครับค่าเงินของเขาเนี่ยที่เกิดความผันผวนหนักๆเกิดสงครามหนักเนี่ยมันจะอ่อนค่าลงไปอย่างยิ่งยวดเลยครับ และที่มันเกิดอีเวนต์คล้ายๆกันเนี่ยคือสงครามครับแม้สงคราม World War I เนี่ยครับมีการพิมพ์เงินมหาศาลมีความเสี่ยงมหาศาลแต่ถ้าเขายังเป็นเจ้าโลกกลับมาหลังสงครามได้เฮ้ยค่าเงินเขายังคงแข็งแกร่งอยู่เห็นภาพใช่ไหมครับซึ่งเอ็มพวกนี้มันก็มีได้หลากหลายอาจจะเป็น The Great Depression นะครับหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงระบบการเงินต่างๆของโลกเลยครับเลเขาเนี่ยครับเอาสกุลเงินหลากหลายบนโลกที่เป็นเงินสกุลหลักเนี่ยมาเปรียบเทียบกันนะครับเช่นอเมริกาอังกฤษนะครับดัตช์นะครับฝรั่งเศสอิตาลีจีนเนเธอร์แลนด์สเปนสวิสฟรังเนี่ยนะครับ Japan เยนเนี่ยครับเอามาไล่เรียงให้ดูตั้งแต่ในปี 1850 นะฮะจนถึงปี 2020 เนี่ยว่ามูลค่าของมันเนี่ยสูญเสียไปมากเท่าไหร่ และมีอีเวนต์อะไรที่มันมีความเชื่อมโยงกันระหว่างเหตุการณ์บ้างนะครับเขาบอกการเสื่อมค่าของเงินเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะมันจะเป็นแบบเป็นเหมือนขั้นบันไดครับจะเป็นอีเวนต์หลักๆของที่เกิดขึ้นมาแล้วทำให้เงินเนี่ยเสื่อมค่าลงไปครับในช่วงปี 1860เนี่ยครับเป็นช่วงการเกิด Civil War หรือสงครามการเมืองในอเมริกานะครับแล้วก็เป็นการเกิดนโยบายเลิกทาสของอับราฮัมลินคอล์นนะครับมีการพิมพ์เงินเข้ามามหาศาลครับก็คือช่วยในการอัดฉีดสงครามนั่นแหละนะครับแต่พอในปี 1870 เนี่ยนะครับก็กลับมาเป็น Gold Standard หรือถูก back ด้วยทองคำอีกครั้งหนึ่งทำให้ค่าเงินของอเมริกาเนี่ยกลับมาแข็งขึ้นตามปกติครับต่อมาครับคือช่วงที่2เนี่ยประเทศหลายประเทศเนี่ยก็ต่าง back เงินตัวเองด้วยทองคำทำให้มีความเสถียรภาพทางด้านมูลค่าของเงินนะครับแต่จะต่างจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศสเปนนะครับที่เขาเนี่ย งดการแลกคืนด้วยทองคำนะหรือว่าก็ไม่สามารถแลกทองคำได้นั่นเองนะฮะทำให้มูลค่าของเงินเนี่ยร่วงฮวบเลยครับและเลขที่3มันเป็นอีเวนท์ที่สำคัญของโลกนั้นนั่นคือในปี 1920 นั่นคือเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่1ครับเห็นภาพใช่ไหมครับซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้นะครับมันมีการพิมพ์เงินอย่างมหาศาลเพื่ออัดฉีดสงครามครับแล้วมันก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ครับก็คือทำให้สกุลเงินบางสกุลเนี่ยนะครับพังไปเลยนะครับอย่างเช่นแหละสีเหลืองๆเนี่ยคือเยอรมันนั่นเองครับก็คือเยอรมันเนี่ยมันพังถูกไหมฮะเห็นไหมสีเหลืองๆพังเละเลยฮะหรือแม้กระทั่งอื่นๆที่พังด้วยอิตาลีอย่างเงี้ยครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยของเงินทั่วโลกเนี่ยก็มีการเสื่อมค่าลงพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าครับก็พิมพ์เงินเยอะอัดฉีดสงครามแพ้ไม่ได้อะไรพวกนะครับแต่เงินบางอันที่ยังอยู่เช่นอเมริกาเองหรือปอนด์สเตอร์ลิงเองเนี่ยครับก็อยู่ไว้อยู่นะครับแต่ว่าไงฮะด้อยค่าลงไปเยอะครับเพราะว่าอะไรครับลดหนี้ต่อตัวเองไงครับซึ่งหลังจากสงครามเนี่ยครับก็มีประเทศผู้ชนะสงครามแล้วกันเนาะเขาก็ทำการร่างโครงสร้างอะไรใหม่ของโลกนะครับแล้วก็บางประเทศเนี่ยก็เสียค่ามูลค่าเงินจนเหลือศูนย์ไปเลยอย่างเช่นเยอรมันเองก็ตามนะครับ ทำให้เกิดฟองสบู่ขึ้นมาครั้งใหม่เศรษฐกิจอัดฉีดขึ้นมาดีขึ้นมาเช่นอเมริกันเนี่ยนะครับในช่วง 1920 เนี่ยเศรษฐกิจอเมริกันดีมากนะครับแล้วมันก็มาพังทลายของเศรษฐกิจในช่วงปี 1930 ช่วงนี้ครับ หรือว่าเป็นช่วงที่ 4 ของระบบนั่นเองครับ พอเกิด The Great Depression นะครับ แล้วก็เศรษฐกิจฝืดเคืองกันทั่วโลกเนี่ยธนาคารกลางต่างอัดฉีดเงิน พิมพ์เงินสร้างหนี้มหาศาลอีกครั้งหนึ่งทำให้มูลค่าของเงินเนี่ยนะครับด้อยค่าลงไปอย่างมีนัยสำคัญในช่วง 4 ครับ หลายประเทศต่างทำการพิมพ์เงินเพื่ออัดฉีดเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่2นะครับ แล้วก็จุดจบเนี่ยในปี 1945 เนี่ยทางอเมริกาเองฝั่งพันธมิตรเองก็เป็นผู้ชนะนะครับ เป็นคนร่างกฎระเบียบโลกนะฮะก็เลยทำให้ค่าเงินเขาเนี่ยแข็งขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับ ก็เกิด Bretton Woods System นั่นเองนะครับ แต่บางประเทศเนี่ยก็คือค่าเงินพังเละเทะไปเลยที่เรียกผู้แพ้สงครามต่างๆนานานะครับ ซึ่งคุณจะเห็นความน่ากลัวของประเทศผู้แพ้สงครามนะครับ เพราะว่าค่าเงินสกุลเขาเนี่ยมันหายไปเลยครับ ทั้งจีนเองก็ตามใช่ไหมครับเยอรมันญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันเละเทะเลยครับดูตรงข้างล่างเนี่ยครับมันเละหมดเลย แต่ประเทศผู้ชนะสงครามเนี่ยก็ฟื้นตัวได้ระดับหนึ่งแล้วหนี้ทุกอย่างเนี่ยก็ถูกล้างหมดนะครับ ซึ่งต่อมาในปี 1971 เนี่ยครับการอัดฉีดเงินการพิมพ์เงินเข้าระบบสูงมากและไม่มีทองคำมา back ให้เท่าทันนะครับ ทางอเมริกาเนี่ยก็เลยยกเลิกที่ว่ามาตรฐานทองคำนะครับ เพราะว่าในปีตอน 1945 ที่เกิด Bretton Woods System เนี่ยทุกดอลลาร์เนี่ยถูก back ด้วยทองคำนะครับแล้วโลกทั้งโลกเนี่ยไม่จำเป็นเลยที่จะต้องใช้ทองคำในการหนุนหลังนะใช้ดอลลาร์ก็พอนะฮะแต่พอมาในขั้นที่5เนี่ยในปี 1970เนี่ยครับเขายกเลิกมาตรฐานทองคำครับทำให้ขั้นตอนนะครับหรือเหตุการณ์ในการ devaluation เนี่ยนะครับการลดมูลค่าของเงินเนี่ยโอ้โหแหลกลานครับเห็นไหมฮะจากเอาทองคำออกปุ๊บร่วงระนาวแล้วปึ๊บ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 เละเทะเลยครับ หากมาเจาะภาพในปีช่วงที่เกิดสงครามโลกครั้งที่2นะครับก็คือประมาณปี 1930 นะครับจนถึงหลัง 1945 นี่นะครับเกิดอะไรขึ้นกับสกุลเงินของแต่ละประเทศบ้างนะครับ เกิดสงครามโลกครั้งที่2ถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยมีประเทศที่เป็นผู้ชนะกับเป็นผู้แพ้ครับอย่างที่บอกไปครับประเทศผู้แพ้เนี่ยเช่นจีนนะครับญี่ปุ่นเนี่ยนะครับหรือว่าสเปนเองฝรั่งเศสเองเนี่ยนะครับเละเทะเลยนะครับไม่เหลือค่าของเงินเลยนะครับแต่ว่าได้กลับกันครับประเทศที่เป็นผู้ชนะเนี่ยก็ยังคง maintain เนาะรักษามูลค่าเงินได้แต่ว่าก็ยังมีการย่ออยู่ดีครับและถ้าหากมองในช่วงหลัง 1971 เนี่ยที่ยกเลิกมาตรฐานทองคำออกจากดอลลาร์เนี่ยนะครับมันทำให้การด้อยค่าของเงินเนี่ยมีลักษณะที่แบบเป็นค่อยเป็นค่อยไปคือค่อยๆลดลงนะมันจะต่างจากไอตอนที่เกิดสงครามอ่ะคือมันแบบเป็นขั้นบันไดปึ๊กเลยใครแพ้ปุ๊บพังใครชนะปุ๊บก็ยังคงอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเป็นหลังจาก1971ปุ๊บค่อยๆไหลค่อยๆหมดค่อยด้อยค่าไปทุกสกุลเงินเลยครับเลยได้ตั้งคำถามว่าตัวนี้เนี่ยถ้าคุณถือสกุลเงินต่างๆเนี่ยกับทองคำเนี่ยในช่วงเวลาต่างๆกันเนี่ยนะครับคุณได้ผลตอบแทนมากขึ้นเท่าไหร่นะครับในช่วงแรกครับในปี 1850 จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับทางฝั่งที่ถือ government bill นะครับหรือพวกพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยครับผลตอบแทนเนี่ยโดยรวมเนี่ยนะครับเฉลี่ยทั้งหมดทุกประเทศนะประมาณ 1.2% นะครับถ้าถือทองคำก็ประมาณ 1.3% นะครับแต่ถ้ามองในส่วนของในปี 1850 ถึง 1912 เนี่ยนะครับมันจะต่างจากในปีปัจจุบันอยู่นิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้นะครับช่วงตรงกลางเนี่ยนะครับ การได้ผลตอบแทนจากทาง government bill นะครับหรือพันธบัตรรัฐบาลหรือการถือในรูปแบบของเกิดจะเป็นเงินสดเนี่ยนะครับเฮ้ยที่ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยนะ 3.6% นะครับแต่กลับกันครับ ทองคำนะฮะติดลบ 0.3% ครับอันนี้คือเฉลี่ยจากทุกประเทศเลยนะครับ แต่กลับกันครับในปีช่วงหลังจากปี 1912 จนปัจจุบันเนี่ยนะครับคือช่วงหลังนะฮะก็จะว่าผลตอบแทนด้านทองคำเนี่ยสูงกว่านั่นก็คือ 2.2% ครับเมื่อเทียบกับ ค่าเงินหรือพวกพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยครับผลตอบแทนความเป็นจริงเนี่ยติดลบ 0.2% นะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็น real return นะเมื่อเปรียบเทียบกับ CPI นะครับหรือว่าดัชนีราคาของการบริโภคนะครับซึ่งเลยได้เหตุผลนะว่าในช่วงแรกเนี่ยนะครับในช่วง 1850 จนถึงปี 1912 เนี่ยเป็นช่วงที่โลกเนี่ยเติบโตมากเศรษฐกิจดีมากทำให้ทองคำเนี่ยไม่มีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นหรือราคาไม่สูงขึ้นเพราะตอนนั้นเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยโลกเนี่ยถูก back ด้วยทองคำนะเป็น gold standard ครับแต่ถ้าหลังจากปี 1912 จนปัจจุบันเนี่ยครับมันก็มีการเปลี่ยนแปลงของระบบการเงินเช่นเป็น fiat currency ยกเลิก gold standard มีการเกิด Bretton Woods การเกิดสงครามต่างๆเนี่ยทำให้นะครับผลตอบแทนเรื่องสกุลเงินเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยที่ประมาณลบ 0.2 ต่อปีเมื่อเทียบกับทองคำแล้วอยู่ที่ 2.2% นะคือต่างกัน 10 เท่านะครับและช่วงสุดท้ายของบทความเนี่ยครับเขาพูดถึงว่ารูปแบบนะครับการเกิดการด้อยค่าของสกุลเงินนะครับแล้วก็การสูญเสียการเป็น reserve currency เกิดอะไรขึ้นครับเลยบอกว่าการลดค่าของเงินเนี่ยครับหรือการเปลี่ยนแปลงของ reserve currency เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกอย่างนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของสงครามนะครับแต่สิ่งที่เป็นต้นตอของทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเรื่องของวิกฤตหนี้หรือว่า debt crisis นั่นเองนะครับต่างชาติหรือแต่ประเทศเนี่ยต่างมีหนี้ที่บวมเป่งจำเป็นนะที่ต้องลดมูลค่าอย่างด่วนครับซึ่งถ้าพูดอีกมุมหนึ่งก็คือว่าเรื่องการพิมพ์เงินหรือการลดมูลค่าเงินเนี่ยก็เป็นกลไกในการลดหนี้อย่างหนึ่งนะเพื่อบรรเทาการชำระหนี้เพราะว่าในกรณีที่แบบหมดทางออกเนี่ยเราไม่มีทางที่ลดหนี้แล้วเนี่ย debt crisis มันมหาศาลเพิ่มขึ้นการลดค่าเงินเองก็เป็นกลไกที่จำเป็นต้องทำนะครับแต่พอถึงจุดหนึ่งนี้เราพิมพ์เงินขึ้นไปมหาศาลแล้วเนี่ยคนก็จะเริ่มไหวตัวทันและเริ่มไปเข้าซื้อทรัพย์สินที่เป็นทรัพย์สินป้องกันเงินเฟ้อป้องกันการเสื่อมค่าของเงินเช่นทองคำเป็นหุ้นอะไรอย่างเงี้ยครับจนทำให้เกิด bubble ต่างๆในหลาย sector ที่เป็นทรัพย์สินนะครับทำให้ธนาคารกลางเนี่ยจึงไม่มีทางเลือกจึงต้องยุติการพิมพ์เงินนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยจะทำให้ดอกเบี้ยแท้จริงพุ่งขึ้นสูงเลยและสร้างความเสียหายของเศรษฐกิจครับหากมองอีกมุมหนึ่งหมายความว่าเวลาที่หยุดการพิมพ์เงินเนี่ยหรือว่าทำการหดตัวหรือว่าทำให้ มูลค่าฟองสบู่นี่มันลดลงเนี่ยครับอาจจะจำเป็นต้องเพิ่มอัตราดอกเบี้ยครับและการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยในขณะที่หนี้เยอะเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความบรรลัยระเบิดของเศรษฐกิจก็ว่าได้ครับซึ่งถ้าหากเจาะลึกกันไปว่ามันจะสูญเสียค่าเท่าไหร่การมี reserve จะพังมากแค่ไหน มันขึ้นอยู่แต่ละกรณีครับตัวแปรสำคัญคืออำนาจทางการทหารนะครับทุกครั้งที่ลดค่าเงินเนี่ยนะครับมันทำให้ความเชื่อมั่นต่อผู้ออมเงินสกุลนั้นๆเนี่ยก็ค่อยๆลดลงไปด้วยอย่างเช่นเงินสกุลกิลเดอร์ของเนเธอร์แลนด์นะครับของฮอลแลนด์นั่นเองก็ล่มสลายอย่างรวดเร็วหรือเงินปอนด์อังกฤษที่ค่อยๆสูญเสียเงินสำรองไปอย่างช้าๆครับแต่หากมุมกลับกันเนี่ยสหรัฐเองก็เคยสูญเสียมูลค่าของเงินหนักๆกระทันหันถึง2ครั้งด้วยกันเนาะแต่ว่าก็ยังกลับมาได้ไม่สูญเสียเงินสกุลสำรองไปนั้นเนี่ยเฮ้ยมันมีหลายปัจจัยนะไม่ใช่การอ่อนค่าของเงินอย่างเดียวทำให้สูญเสียกันเป็น reserve currency ครับการทหารเองก็สำคัญการเมืองก็สำคัญเช่นเดียวกันครับเลยบอกว่าปัจจัยที่ทำให้ประเทศประเทศหนึ่งเนี่ยสูญเสียความเป็นสกุลเงินสำรองไปเนี่ยมันจะต้องมีคู่แข่งครับมันจะไม่ใช่แบบอยู่ดีๆประเทศก็หายไปถ้าคุณยังมีอำนาจทางการเมืองทางทหารอยู่นะครับการเสียอำนาจทางการเมืองเนี่ยครับในสมัยที่ดัตช์ล้มเนี่ยนะครับพังเนี่ยนะครับของเงินกิลเดอร์เนี่ยนะครับมันก็เกิดจากการที่สูญเสียอำนาจทางการเมืองเกิดสงครามขึ้นมาแล้วก็พ่ายแพ้ให้กับทางอังกฤษครับซึ่งทางอังกฤษก็เช่นเดียวกันนะครับที่เคยเป็นเงินสกุลหลักของโลกเนี่ยฮะแต่ก็มาเสียให้กับทาง US ครับซึ่งคุณจะเห็นว่าหากประเทศหนึ่งสูญเสียอำนาจการปกครองการเมืองโลกไปเนี่ยหรือว่าทหารไปเนี่ยนะครับสูญเสียการเป็นเจ้าโลกไปปุ๊บค่าที่เป็นเงินสกุล reserve currency ก็ต้องหายไปด้วยเนาะเกิดจากการมีผู้ท้าชิงเนี่ยเรถึงพูดเสมอๆว่าปัจจัยที่คุกคามเงินดอลลาร์เนี่ยนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือการที่เติบโตของจีนด้วยนะฮะซึ่งจริงๆดอลลาร์เองก็เคยถูกท้าทายแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ค่าเงินดอลลาร์เสื่อมนะครับแต่เงินสกุลหลักของโลกก็ยังเป็นดอลลาร์อยู่ครับในปีช่วงปี 1933 ถึง 1971 ครับในปี 1933 ที่เกิด The Great Depression นะครับแล้วเข้าสู่ว่าสงครามนะครับแล้วก็ในช่วง 1971 ที่ยกเลิก Gold Standard นะครับให้เป็น Dollar Standard เนี่ยนะครับมันก็เป็นการลดค่าครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งแต่การลดค่าตรงนี้เนี่ยก็ไม่ทำให้เงินสกุลดอลลาร์เนี่ยก็ออกจากการเป็น reserve currency นะครับก็สรุปเหตุผลอยู่ 3 อย่างนั่นเองนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของ politics โลกนะครับว่าสูญเสียเรื่องของอำนาจทางการเมืองของโลกแล้วเนี่ยมีคู่แข่งที่เติบโตขึ้นมาแข่งขันเนี่ยนะครับก็คือทำให้สูญเสียนะครับ2ครับเรื่องของการเติบโตของหนี้ที่เพิ่มสูงมาจาก Central Bank พิมพ์เงินเข้ามาในระบบเนี่ยเพื่อเข้าซื้อพวกหนี้สินของรัฐบาลต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ปล่อยกู้เนี่ยครับมันทำให้พอหนี้บวมเนี่ยมันก็จำเป็นที่ต้องสูญเสียครับนำไปซึ่งถึงข้อ3นะฮะนั่นก็คือการที่รัฐบาลต่างๆเนี่ยไม่สามารถหยุดนะครับหยุดยั้งการพิมพ์เงินหรือการอุ้ม นโยบายการเงินการคลังได้เนี่ยนะครับอย่างเช่นการเกิดไวรัสโควิดตอนนี้เนี่ยต้องทำทุกอย่างเพื่อจะอุ้มเนาะพิมพ์เงินเข้ามาเนี่ยนะครับจนมันขาดดุลทางการคลังจนยากที่จะชำระไหวแล้วนะครับนี่คือเป็นหน้าตาของการล่มสลายของเงินสกุล reserve currency หรือเงินสกุลสำรองของโลกนะครับมาสรุปคลิปนี้นะครับเลเนี่ยก็ยังพูดถึงว่าการถือเงินสดในช่วงวิกฤตเนี่ยแหมบางคนคิดว่าปลอดภัยแต่ความจริงแล้วอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่าในแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตทั้งเกิดสงครามเกิดทั้ง วิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมาเนี่ยครับการที่แก้ไขง่ายๆการลดหนี้ง่ายๆก็คือการพิมพ์เงินหรือการทำให้เงินของคุณเสื่อมค่าลงนะครับเงินเสื่อมค่าลงเนี่ยมันเป็นข้อดีครับมันเป็นทางออกน่าจะเป็นทางออกเดียวแหละที่ดีกว่าการรัดเข็มขัดนะครับดีกว่าการขึ้นภาษีนะครับหรือว่าดีกว่าการเกิดการแบบผิดนัดชำระหรือการ default หรือการปรับโครงสร้างหนี้ทุกอย่างมันเจ็บปวดหมดแต่การพิมพ์เงินเข้าระบบเฮ้ยมันแนบเนียนมากกว่าทุกคนจะดูได้ประโยชน์ถ้าจริงไม่ใช่ทุกคนหรอกแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเขาเสียประโยชน์นั่นเองนะครับเพราะการพิมพ์เงินเข้ามาเนี่ยครับการที่เงินด้อยค่าเนี่ยผู้คนเขาไม่สนใจผู้คนเขาไม่รู้ตัวว่าเงิน100มันก็คือ100อยู่อย่างนั้นเนี่ยนะครับแต่100คุณมีมูลค่าลดน้อยลงแต่เขากลับไปมองว่าเฮ้ยถ้าหุ้นเขาลดน้อยลงหรือที่ดินเขาลดน้อยลงเนี่ยเขาซีเรียสมากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเงินสดของเขาครับเรียกถึงแอบแซวนะครับว่าถ้าคุณรู้เมื่อไหร่ว่าเงินของคุณมันด้อยค่าลงเนี่ยเห็นมันตัวเลขลดไปเรื่อยๆเนี่ยคุณต้องบ้าคลั่งอย่างแน่นอนนะครับในแต่ละอีเวนท์ที่เกิดขึ้นอย่างเช่นสงครามเนี่ยครับมันทำให้บางประเทศเนี่ยนะครับที่ได้รับผลกระทบหรือเป็นผู้แพ้สงครามเนี่ยสกุลเงินเขาพังหรือว่าหายไปเลยนะครับและทุกครั้งเนี่ยก่อนเกิดสงครามเนี่ยมันมีปัญหาที่คล้ายๆกันนั่นคือความฝืดเคืองของระบบเศรษฐกิจหรือว่าหนี้ที่มหาศาลและสงครามนึงเป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้ล้างหนี้นะครับสำหรับประเทศที่แพ้ก็คือค่าเงินพังทลายก็คือว่าล้างหนี้ได้ระดับหนึ่งถูกไหมฮะหรือประเทศที่ชนะเนี่ยไงก็ดีชนะไงก็ล้างหนี้ได้เหมือนกันนะครับซึ่งสงครามเองก็ดูเหมือนจะเป็นทางออกหนึ่งเหมือนกันในการแก้ไขปัญหาหนี้ที่พองโตอย่างนี้นะครับสุดท้ายนะครับมีเงินสกุลมากมายที่หายไปเกิดแก่หายไปเยอะมากซึ่งตอนนี้เหลือแค่ 20% ของเงินสกุลที่เคยมีนะครับอย่างเยอรมันเองก็เปลี่ยนมาหลายสกุลและอิตาลีเอง6สกุลนะครับซึ่งถ้าถามว่าวันนี้เนี่ยเงินสกุลสำรองของโลกอย่างเช่นดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีโอกาสพังไหมซึ่งตามหลักเอาจริงๆไม่มีอะไรยั่งยืนมันพังได้หมดนะครับแต่การที่จะเปลี่ยนจากการเป็น status ของเป็น reserve currency เนี่ยมันต้องมีคู่แข่งครับซึ่งในเมื่อก่อนเนี่ยการเกิดในปี 1971 เนี่ยไม่มีคู่แข่งที่มาท้าทายอเมริกาชัดเจนขนาดนี้นะซึ่งตอนนี้เนี่ยจีนค่อนข้างเติบโตและท้าทายแข่งขันอย่างชัดเจนถ้าวันนี้เนี่ยหนี้สูงขึ้นเมื่อไหร่เกิดเหตุการณ์ขัดแย้งเกิดสงครามขึ้นเมื่อไหร่เกิดการแพ้พ่ายเมื่อไหร่สกุลเงินสำรองของโลกที่เป็นดอลลาร์นี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาแล้วทางการยังชนะอยู่ก็อาจจะยังอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าต่อให้ด้อยค่าลงไปแค่ไหนซึ่งมันอาจจะด้อยค่าอยู่แล้วจากการพิมพ์เงินจากการอัดฉีดสงครามต่างๆเนี่ยครับแต่สกุลเงินสำรองจะไม่เปลี่ยนแปลงถ้าหากขั้วอำนาจโลกหรือ politics โลกยังไม่เปลี่ยนนะครับก็โอเควันนี้ก็มาไล่ฟังเท่านี้หวังคุณจะรับประโยชน์นะซึ่งถ้าใครอยากฟังเต็มๆไปดูได้เลยนะที่เว็บ Principle ของเลนะครับหรือไม่ก็ดูใน LinkedIn ของเลก็ได้นะครับผมคิดว่าคู่ควรนะเลพูดอะไรก็คมกริบไปหมดนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะฮะแล้วถ้า ดียังไงนะครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยชอบไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong.